อุ้ย สวัสดีครับมามาทำอะไรครับเนี่ย สวัสดีครับโหตะกี้ผมก็ตกใจหมดเลยครับตะกี้ผมกำลังให้อาซากินอาหารอยู่พอดีเลยครับ
ให้อาซากินอะไรอยู่คะ
อันนี้เป็น Felina Canino VIF ครับผม
ดูเหมือนจะชอบมากเลยกินรสอะไรอยู่คะตอนนี้
ใช่ครับอันนี้เป็นสูตรแมวโตครับเป็นรสปลาทูน่าราดน้ำเกวี่ครับผมอุ้ย
งั้นขอทดสอบความเป็น brand ambassador ของกัฟหน่อย
ยังไงครับ
จำได้ไหมว่าวิปสูตร Kitten เนี่ยมีรสอะไรบ้าง
วิปสูตร Kitten เหรอครับมีสามรสครับผมมีสามสูตรครับมีมูสไก่ผสมนมแพะครับ
อ่า
มูสปลาทูน่าผสมนมแพะครับแล้วก็มูสปลาทูน่าผสมนมแพะและแซลมอนครับผม
โอ้โหปรบมือ งั้นกับช่วยเล่าฟังหน่อยได้ไหมคะว่าวิปเขาพิเศษยังไง
โหเอาจริงๆผมเป็นคนที่ค่อนข้างจะซีเรียสเรื่องอาหารมากๆครับเพราะผมคิดว่าอาหารเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ทำให้อาซาเนี่ยเจริญเติบโตขึ้นมาอย่างดีแล้วก็แข็งแรงครับแต่ว่าพอผมได้มาเจอ Felina Canino VIF นะครับผมและอาซาเนี่ยก็ชอบมากๆเลยด้วยพอผมฉีกซองปุ๊บเนี่ยอาซาก็คือจะวิ่งมารอเลยครับพอให้อาซาไปเรื่อยๆเนี่ยทำให้ตัวผมเนี่ยก็รู้สึกชอบไปด้วยครับเพราะว่าไลฟ์สไตล์ของผมกับอาซาเนี่ยค่อนข้างจะเป็นแนวแบบลุยๆ adventure นิดนึงเวลาเราต้องออกไปข้างนอกเนี่ยเราก็จะพก Felina Canino VIF ไปด้วยครับเพราะว่าพกพาสะดวกและที่สำคัญเนี่ยบนซองนะครับเห็นไหมครับนี่ ลวดลายก็ยังน่ารักมากๆอีกด้วยครับตัว Felina Canino VIF นะครับผมเรียกได้ว่าตอบโจทย์ผมทุกอย่างมากๆเลยครับทั้งเรื่องคุณภาพของวัตถุดิบนะครับและที่สำคัญเนี่ยยังมีสูตรให้เลือกนะครับตามช่วงวัยของน้องแมวอีกด้วยทานได้ตั้งแต่แมวเด็กนะครับจนถึงแมวสูงวัยเลยครับพออาซาชอบเนี่ยผมก็เลยอยากจะนำมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกันครับผมจะแนะนำให้ฟังครับอันนี้นะครับเป็น Felina Canino VIF Kitten นะครับผมเป็นสูตรแมวเด็กครับอาซาเนี่ยกินมาตั้งแต่เป็นเด็กน้อยเลยครับผมเนื้อของเขานะครับก็จะเป็นเนื้อมูสนะครับปนกับเนื้อชิ้นเล็กๆทำให้น้องเขาเนี่ยทานง่ายครับและในนี้เนี่ยก็จะมีนมแพะแล้วก็จะเสริมด้วยน้ำมันปลาด้วยครับผมเพราะว่ามี ดี เอช เอ อี พี เอ ที่จะทำให้การพัฒนาสมองของน้องเขาเนี่ยดียิ่งขึ้นด้วยครับผมส่วนอันนี้ครับผมเป็น Felina Canino VIF สูตร Adult ครับเป็นของแมวโตก็คือว่าพอแมวเนี่ยเขาโตขึ้นมาเนี่ยเขาจะมีความ active แล้วก็มีความซนมากยิ่งขึ้นครับผมแนะนำเป็นสูตรนี้เลยครับผมเพราะในนี้เนี่ยจะมีเสริมด้วยน้ำมันปลาครับผมที่จะช่วยลดอาการอักเสบของข้อต่อของน้องเขาอีกด้วยแล้วก็ยังช่วยบำรุงขนกับผิวหนังน้องเขาด้วยอีกด้วยนะครับอันสุดท้ายครับเป็น Felina Canino VIF Senior นะครับหรือสำหรับแมวสูงวัยนั่นเองพอน้องเขาเริ่มเข้าสู่ช่วงสูงวัยเนี่ยน้องเขาจะมีการเคลื่อนที่ที่น้อยลงครับผมเพราะฉะนั้นผมก็เลยแนะนำเป็นสูตรนี้นะครับเพราะว่าในนี้เนี่ยจะมีเลซิตินนะครับที่ช่วยทำให้การเผาผลาญของไขมันเนี่ยทำงานได้ดียิ่งขึ้นด้วยครับผมและสำหรับทั้งสามสูตรนี้นะครับผมไม่ใส่เกลือเพิ่มนะครับแล้วก็ไม่ใส่สารกันเสียด้วยครับและส่วนตอนนี้นะครับน้องอาซาเนี่ยก็อายุได้ประมาณห้าเดือนแล้วครับเวลาผมให้น้องกินอาหารเนี่ยผมก็ใช้สลับกันครับเป็นสูตรแมวเด็กกับสูตรแมวโตครับทำให้น้องเนี่ยได้รับ texture ที่แตกต่างกันด้วยครับแต่ว่าโปรตีนเนี่ยก็ได้เยอะมากๆเลยครับได้จากปลาทูน่า ปลาแซลมอนแล้วก็เนื้อไก่นะครับผมแล้วก็ทุกคนจะเห็นได้นะครับว่าจะมีหลายรสชาติมากน้องเนี่ยเขาก็จะได้ไม่เบื่ออีกด้วยนะครับเวลากินครับผมยังไงผมก็ขอฝาก Felina Canino VIF ไว้ในใจทุกๆคนด้วยนะครับผมพออาซากินแล้วชอบเนี่ยแล้วผมก็ได้เห็นอาซากินแล้วมีความสุขผมเลยอยากจะนำมาแนะนำต่อให้ทุกคนนะครับผมยังไงก็ไว้เจอกันนะครับ